私に合わせて。
เออเนี่ยแหละ
อืม
อย่าลึกนะ
ยัง
อย่าลึก
ห้า
ต้องไปเปิดลูกสาวอีก โอ้โห60 โล โอ้โหภาพที่คุ้นเคย
กำตีเท่าไหร่เกณฑ์เนี่ย200
290นบ
เออสิบ จะครึ่งทางละ
ใช่
อืมครึ่งทางเรียบร้อย
โอ้พวกนี้ก็ดาว
ยัง
100 โล
อ่ะครึ่งทาง
มาเว้ย
มา
มาเลยไหม ตัวสุดท้ายว่ะ ใหม่หรือเก่าปรับหลุด เฮ้ย
เฮ้ย
กี่ตัว
กันตีปะ
ตัวที่6ใหม่หรือเก่า
ได้ปะ
ไม่มันก็ไปเรื่อยๆตัวใหม่
อ๋อ
ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่
ทางนี้ ออกแต่แค่นี้เอ้ย
ฮะ มันตัวก่อนหน้านี้นี่
ใครวะ
มันตัวก่อนหน้านี้นี่
เปลี่ยนใหม่
เออเปลี่ยนชุด
ยัง
โอ้โห ยังดีมีม่วงไม้เห็นบ้าง ไป กี่ตัว
อืม
ตัวที่7
ตัวเดียว
ใหม่หรือเก่า ตัวใหม่
ได้แล้วปะยัง
ไม่ใช่ โซซตี้ ออเจียกิมาจะไม่บ่นสักคำ ไป150หมดตัว หรือเปล่า
อ่ะมา
ตัวที่7ใหม่หรือเก่า ตัวใหม่ เฮ้ย
ได้แล้วปะ
ได้แล้วเว้ย รอด
อืมยังเหลืออีก50
โอ้ยยังดี ยังดีน้องยังยอมออก โอ้ ฟิว เกือบไปแล้วเกือบโดน200 โลแล้วไหมล่ะ ดีนะน้องใจดีออกเร็วใครที่ยังไม่ได้น้อง Natsu ก็ขอให้ไม่รุนเลยนะครับทีนี้ตู้ต่อไปนั้นก็น่าจะเป็น มิซากิชุดว่ายน้ำซึ่งก็คือลูกสาวที่ผมพูดไปถึงก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่จะพยายามฟังเพลงได้ทันละกัน แล้วก็จะเป็นสภาน้ำชา ชุดว่ายน้ำทั้ง3คนเลยมิกะเซอานากิสะซึ่งก็ไม่รู้อีกว่าจะเก็บเพชรทันหรือเปล่าเผลอๆมาต่อเลย ถ้าเกิดไม่มีคลิปลงจงรู้ไว้ผมฟาร์มไม่ทัน ส่วนคลิปร่างดาวกำลังตัดต่ออยู่ น่าจะลงในช่วงสิ้นเดือนนี้ผมจะพยายามลงให้ทัน ว่าตู้เซรีนอยู่40กว่าวันก็พอมีเวลาอยู่ คลิปนี้ก็ขอลาด้วย L2D น้อง Natsu คนดนตรีแล้วกันไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย